อาบน้ำยามเช้า
นะ
เวลาอาบน้ำลูก อาบน้ำลูกอาบน้ำ สวัสดียามเช้าค่ะ
ถอยแน่แน่แน่จ๋าตามไป
พ่อจะพาเดินเล่นจักหน่อยนึงเมื่อวานว่าจะเดินไม่ได้เดินเลยฝนตกนะคะ
ถอยแน่
ชัดชื่นบ่ลูก สวัสดีค่ะ Good morning ไปไหนลูก ไปไหนไปไหนจะเดินไปไหนคะ ดูดูดู หนูจะไปไหนคะดูเด็กน้อยไปไหนแล้วล่ะ
ไหน
ดูดูยายลองเรียกนู่นละ เออเอาดู
เออ ทางไปเด้อ
หนูจะไปไหนนั่น ดูพออาบน้ำให้เสร็จยังไม่ทันเลยดูเดินไปนู่นแล้ว พี่ดาจะไปใช้ โอ้รู้แล้วต้องไปกินต้นชมพู่มันจะมีลูกหรือเปล่าชมพู่หนูเนี่ย ชมพู่จะมีลูกหรือเปล่าคะ ดู เสียงมีเสียงด้วย ไปดูซิชมพู่บ้านยายบานมีหน่วยหรือเปล่ามีลูกหรือเปล่าน่ะ
มึงก็ใช้นั่นเขาประตูก็ไปทางนู้นไปลม
มาพี่
เพิ่นเพิ่นเคยได้กิน
มามาเออส่งครับแกพูดไปไปเลย นั่งว่ามีหล่อน
มี พาลูกมาหาเมลอน
กินได้น้อยนึงมาเท่านี้
โอ้ยน่ะมาเดินเล่นบ้านยายบาน
ทางเพื่อนเขาน่ะนะคุณเดียวของเขานะ
เจ้าเย็บ ขยับเจ้า ตัวเล็กตัวน้อย
ไปเดินเด้อเจ้าปวดหลายบ่เลย
ไม่เกี่ยวหรอก
เนี่ย
เขาจะพามาเล่มยา เอาเล่มเลยเร็วลุยลุย ถู ไปถูปูน
โอ้ ไปกินดอกอื่น
เป็นไรลูก
อื่นอื่นกิน
มันไม่รู้จะกินบ่
มาหาชมพู่
มันไม่
ชมพู่ไม่มี
มันเปียก
มันมีดอก
เปียก
หมดแล้วชมพู่หมดแล้ว
ถอยมาโอ้ได้ขึ้นไปยัง
มานี่มามานี่มานี่
ไปหาตาก่อน
นี่เลย
อ่ะปล่อยเขาปล่อยเขา ปล่อยเขา
เอาปีนต้นหรือมึง
ปีละ
ไม่มีหน่วยแล้ว
มาหาต้นชมพู่มันไม่มีลูกแล้วลูกมันว่ายหมดแล้ว
ไก่ไฟหลายพี่
นี่
ผมมีหน่วยหวีเอาต้น เอาดมเบิ่งดูมีบ่
เอามีบ่เอาให้หาเอาเองเอา
ว่าสวยเหรอ
มีหน่วยแล้ว
มันหมดแล้วลูก
หมดแล้วมามาถอยมา
บ่แม่นหนามัน
ครับเปลี่ยนเอา
กินมะขามเทศ ชอบตัว อร่อยไหมเอากินนี่แหละเล่นเล่นเดินเล่นก่อนเล่นก่อนแล้วค่อยเข้าบ้าน
บางบานประกาศเขาเป็นหก
อืมต้องตัดออกก่อนโอ้หนูตา ตานัดไปไหนมา
อ่าพี่ยกมาพี่พี่ออพี่
เออ
มึงเสาเขาหักเลยมึงเอ้ยงานเขาเนี่ย
<laughs> สาวยายบานจะหักเด้อ
ว่าดิ
เอ
โอ้ย้แน่
ย มาเล่มใบมะขามแปรบ่ลูก
ตันเหรอเนาะ
เฮ้
ถูเสา
อ่ะ
เอาจ้ายายลองกับตาเทียมก่อนไหนไปเดี๋ยวจะไปบ้านแล้วเดี๋ยวไป
นี่ เดี๋ยวเขานั่งลงเลยนะรีบพานั่งเลยนั่งลงดี
ดูริมคลอง
จ้าก่อน
นั่งลงดีนั่งลงดีนั่งลงดีนั่งลง
จ้า
นั่งลงดี
จ้า
นั่งดีเออ
เสียงด้วย
เสียงขอเสียงหน่อย
เสียงเสียงไงเสียงไงเสียงเสียงไงเสียงไง เสียงดีเสียงดังเสียงจะสั่งเสีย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 ง
ทั้งที่ทูทั้งที่ทั้งที่ทูทั้งที่สวัสดีเนาะ
ผมก็ยังไงยาว
ไหน bye bye ก่อน bye bye ยายก่อน
ดูไก่เขา
bye bye ยายก่อนเร็วๆ bye bye ยายก่อนเลย ไหน bye bye มาหาเลาะชมพู่ไม่มีชมพู่แล้วมันหมดแล้ว
ยักษ์โอ้กินยาถูกกินดีไปกินยาถูก
ไหนเต้นสาวแหล่ให้ยายลองหน่อยยายลองจำไม่ได้แล้วเต้นสาวแหล่ไงวะ
ตาแหล่ไปเตะตาแหล่เตะตาแหล่ยกเลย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 ตาแหล่เตะ
ทึดถึงทึดทึดถึงทึด
ตาแหล่ตาแหล่เออ
สาวแหล่ทึดถึงทึด
ไอ้พี่
ทึดถึง เดี๋ยวให้พ่อไปตัดไอ้ ต้นไผ่มาให้กินยอดไผ่
ดึงออกเลยเดี๋ยวตาอะ
กินมาใหม่น้ำนี้
มากินทางไหน
ดึงออกเลยเนี่ยผมเนี่ยมันจับดึงออกเลย
จับของมันถึงนะ
ปักดิปักดิปักปักปักมือมือปักปัก
ทางพี่คนเขาอยู่ทางพี่
ปักดิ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 ปัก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 ดิปัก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 เออ
ปะปะปะ
มา
เต้นสาวแหล่ยายพ่อดูดูไหนสาวแหล่ไงสาวแหล่ยายดูดูไหนสาวแหล่ไหน ไหนสาวแหล่ไงทึดถึงเลย
ตาแหล่ก็จะไปตาแหล่โยกดิโยกไปโยกตาแหล่ก็ตาแหล่โยกดิ
ทึดถึงทึด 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 ทึดถึงทึดทึดถึงทึดถึงทึด
โยกดิโยกตาแหล่ตาแหล่ดิโยกดิ
ทึดถึงทึดถึงทึดถึงทึด
โยกดิตาแหล่เตะตาแหล่เตะตาแหล่
ทึดถึงทึดถึงทึดถึงทึด โอ้ย ไปไปก่อนมานี่ไป
ไปไปไปหากินตะขยะ
แม่ที่ไปซื้อกล้วยมาให้
มาเฮ้ย
ไปก่อนเด้อมามาเพาะมา
คนยัดอยู่ดีนะ
มาเยี่ยมชมค่ะทุกจ้าสวยๆกันทุกจ้าสวยๆกันทุกจ้า
จ้าจ้าสวยจ้าสวยขาขาดีขา ขาด้วยขาขาขาจ้าสวยขาเสียจ้าสวยดี
เสียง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 โอ้โห เสียงเสียงเสียง
จ้าสวย
thank you thank you ก่อน
มา
เสียวเรารถไปใส่
หลิดไปได้เด้อไม่ดีเด้อ
เรารถตาตาบัส
ไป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 อยู่ไกลเสาไฟผมไม่หนีมามามานี่ ไปไปมามา ไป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 ทางนี้
เจอคลิปหน้าเจอคลิป
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปไปไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย thank you จะกินยอดมะขามแล้วบ่นี่
มาพี่ วายไป
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย say hi บ๊ายบาย
ไปไปไปควักดีควักดิควัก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 เออ
บ๊ายบาย